สวัสดีค่ะนักเรียนในคลิปนี้นะคะครูปูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องชนิดของเศษส่วนนะคะนักเรียนสามารถติดตามคุณครูได้นะคะที่ Facebook สื่อการเรียนการสอน by ครูปูนะคะหรือว่าจะเป็น YouTube ก็ได้นะคะช่อง Krupu Channel ค่ะ ก่อนที่เราจะมาดูเศษส่วนนะคะคลิปก่อนหน้านี้นะคะครูปูสอนเกี่ยวกับเรื่องการอ่านไปใช่ไหมคะมาดูข้อที่1ยังจำได้ไหมคะว่าข้อที่1อ่านว่าเศษอะไร อันนี้มีส่วนที่ระบายสี1ส่วนใช่ไหมคะก็คือเศษ1ส่วนด้วยส่วนทั้งหมดคือ1 2 3 4 5อันนี้ตอบว่าเศษ1ส่วน5ใช่ไหมคะอ่านว่าเศษ1ส่วน5ข้อที่2คือ มีบริเวณที่ระบายสีกี่ช่องคะ มีบริเวณที่ระบายสีคือ1 2 3ใช่ไหมคะก็คือเศษ3ส่วนด้วย ทั้งหมดคือ1 2 3 4 5ส่วน5อันนี้เศษ3ส่วน5ใช่ไหมคะข้อที่3คือมีส่วนที่ระบายสีคือ1ส่วนก็คือเศษ1ส่วนด้วยทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8ข้อ3คือเศษ1ส่วน8ข้อ4มีส่วนที่ระบายสีคือ1 2 3 4 5 6เศษ6ส่วนด้วยทั้งหมดคือ8ข้อ5มีส่วนที่ระบายสีกี่ช่องคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ช่องใช่ไหมคะก็คือ9ส่วนด้วยทั้งหมดคือ9แล้ว10 11 12ทั้งหมดคือ12ข้อนี้คือเศษ9ส่วน12ข้อ6 1 2 3 4 5 6 7มีส่วนที่ระบายสีคือ7ช่องส่วนด้วยทั้งหมดคือ7แล้วนะคะ8 9 10 11 12ส่วนด้วยทั้งหมดคือ12ข้อ6คือเศษ7ส่วน12ใช่ไหมคะอันนี้คือวิธีการอ่านใช่ไหมคะการอ่านเศษส่วน ทีนี้มาดูชนิดของเศษส่วนนะคะชนิดของเศษส่วนเนี่ยเราสามารถแบ่งได้เป็น3ประเภทด้วยกันนะคะ ชนิดของเศษส่วน แบ่งได้เป็น3ประเภทด้วยกันนะคะก็คือ1เศษส่วนแท้2เศษเกิน3จำนวนคละนะคะ จำนวนคละ เศษส่วนแท้ลักษณะของเศษส่วนแท้เป็นยังไงเศษส่วนแท้คือตัวเศษนะคะจะมีค่าน้อยกว่าตัวส่วนนะคะ ตัวเศษ น้อยกว่าตัวส่วน ตัวเศษคือข้างบนนะคะ ตัวส่วนคือข้างล่าง ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน ตัวเศษคือข้างบน ก็อย่างเช่น 1 ส่วนด้วย 3 2 ส่วน 9 6 ส่วน 7 แบบนี้ค่ะ ตัวเศษคือตัวข้างบน ตัวข้างบนจะน้อยกว่าตัวข้างล่างนะคะ อันนี้คือเศษส่วนแท้ ต่อไปดูเศษส่วนเกิน เศษส่วนเกินคือตัวเศษ จะ มากกว่า ตัวส่วน ตัวเศษจะมีค่ามากกว่าตัวส่วน อย่างเช่น 6 ส่วน 3 7 ส่วน 5 9 ส่วน 9 ส่วน 8 แบบนี้ค่ะ อันนี้คือเศษส่วนเกิน ตัวเศษคือตัวข้างบน ตัวเศษจะมากกว่าตัวส่วนนะคะทีนี้มาดูจำนวนคละ จำนวนคละคืออะไร จำนวนคละก็คือจำนวนที่เป็นเศษส่วนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะมีตัวเลขอยู่ข้างหน้า อย่างเช่นแบบนี้ แบบนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะของจำนวนคละนะคะทีนี้ มาดูวิธีการอ่านจำนวนคละบ้าง เดี๋ยวสอนอ่านจำนวนคละก่อนนะคะ การอ่านจำนวนคละนะคะ วิธีการอ่านจำนวนคละนะคะ อันนี้มีส่วนที่ระบายสี 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง คือเต็มๆเลย 3 อันใช่ไหมคะ เต็มๆคือ 3 อัน จะเป็นตัวเลขก็คือ 3 อยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูอันนี้มี 1 2 มี 2 ส่วนที่ระบายสี แล้วก็ส่วนด้วยทั้งหมดก็คือ 1 2 3 ใช่ไหมคะ ก็คือ 3 วิธีการอ่านเขาจะอ่านว่า 3 เศษ 2 ส่วน 3 นะคะมาดูอันนี้ระบายสีเต็มๆ 1 รูปใช่ไหมคะ ก็คือเลข 1 อยู่ข้างหน้า ทีนี้มาดูอันนี้ระบายสีไม่เต็มคือ 2 อัน ก็คือเศษ 2 ส่วนด้วยทั้งหมดคือ 1 2 3 4 ทั้งหมดคือ 4 ส่วนใช่ไหมคะ ข้อนี้จะอ่านว่า 1 เศษ 2 ส่วน 4 นะคะ ต่อไป อันนี้มีส่วนที่ระบายสีเต็มๆอยู่ 2 อัน ก็คือเลข 2 อยู่ข้างหน้า ทีนี้มาดูตรงที่ไม่เต็มบ้าง มี 1 2 3 มี 3 ส่วนด้วยทั้งหมดคือ 1 2 3 4 5 ทั้งหมดคือ 5 ข้อนี้จะอ่านว่า 2 เศษ 3 ส่วน 5 นะคะ มาดูอันนี้ 1 2 มีส่วนเต็มๆคือ 2 ส่วน รูปที่ไม่เต็มมีระบายสีอยู่ 2 ส่วน ส่วนด้วย 1 2 3 4 5 6 ส่วนด้วย 6 ข้อนี้จะอ่านว่า 2 เศษ 2 ส่วน 6 นะคะ มาดูข้อนี้ ระบายสีเต็มวงคือ 2 อัน มาดูรูปที่ระบายสีไม่เต็มมี 1 2 3 4 5 5 อัน คือระบายสีส่วนด้วยทั้งหมดคือ 5 และ 6 7 8 9 ข้อนี้อ่านว่า 2 เศษ 5 ส่วน 9 นะคะ ข้อนี้ 1 1 คือรูปนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 6 คือระบายสีส่วนด้วยทั้งหมด 6 แล้วนะคะ 7 8 9 10 11 12 12 ข้อนี้อ่านว่า1เศษ6ส่วน12 อันนี้คือวิธีการอ่านนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างของเศษส่วนบ้าง เศษส่วนแท้นะคะ นี่ลักษณะของเศษส่วนแท้ ปึ๊บ มองเห็นกันไหมเอ่ย อ่ะ เศษส่วนแท้นะคะ นี่คุณครูทำรูปปลามาให้ อันนี้คือลักษณะของเศษส่วนแท้ทั้งหมดนะคะ เศษส่วนแท้คือตัวเศษข้างบนจะมีค่าน้อยกว่าตัวส่วนนะคะ อย่างเช่นเศษ1ส่วน2เศษ6ส่วน9เศษ3ส่วน4เศษ21ส่วน100เศษ7ส่วน9เศษ3ส่วน7เศษ1ส่วน6อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเศษส่วนแท้นะคะ เศษส่วนเกิน นี่ ลักษณะของเศษส่วนเกินนะคะ เศษส่วนเกินก็คือ ตัวเศษจะมีค่ามากกว่าตัวส่วนนะคะ อย่างเช่นเศษ18ส่วน4เศษ32ส่วน12เศษ16ส่วน5เศษ9ส่วน7เศษ6ส่วน5เศษ8ส่วน3เศษ10ส่วน4เศษ7ส่วน3เศษ46ส่วน10เศษ48ส่วน16เศษ72ส่วน60อันนี้ค่ะคือเศษส่วนเกินนะคะ ต่อไป จำนวนคละ จำนวนคละก็คือเศษส่วนที่มีตัวเลขอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ อย่างเช่น อันนี้อ่านว่า1เศษ1ส่วน6อันนี้คือ2เศษ7ส่วน9อันนี้6เศษ7ส่วน15 3เศษ20ส่วน21 3เศษ3ส่วน7 2เศษ7ส่วน8 1เศษ2ส่วน3อันนี้คือจำนวนคละทั้งหมดนะคะ มาดูแบบฝึกหัดค่ะคำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนพิจารณาเศษส่วนที่กำหนดให้ว่าเป็นเศษส่วนแท้เศษเกินหรือจำนวนคละแล้วขีดเครื่องหมายถูกลงในตารางมาดูข้อที่1อันนี้คือเศษ2ส่วน5พิจารณาจากตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนใช่ไหมคะอันนี้คือเศษส่วนแท้ต่อไปข้อที่2เศษ6ส่วน5ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนคือเศษเกิน ต่อไป3เศษ6ส่วน7มีตัวเลขอยู่ข้างหน้าคือจำนวนคละ ข้อ4นะคะ 8เศษ8ส่วน17ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนคือเศษส่วนแท้ ข้อ5เศษ17ส่วน4ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนคือเศษเกินนะคะต่อไปข้อ6เศษ9ส่วน7ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนคือเศษเกิน ต่อไปข้อ8ข้อ7บ้างข้อ7นะคะ ข้อ7คือ2เศษ8ส่วน10 2เศษ8ส่วน10เรามาเขียนดิ2เศษ8ส่วน10คือ จำนวนคละใช่ไหมคะมีตัวเลขอยู่ข้างหน้าต่อไปข้อ8เศษ9ส่วน13เศษ9ส่วน13 9เป็นไงคะ น้อยกว่า13คือเศษส่วนแท้ต่อไป4ส่วน9เศษ4ส่วน9 4น้อยกว่า9คือเศษส่วนแท้นะคะข้อสุดท้ายข้อ10บอกว่า7ส่วน11 7ส่วน11คือเศษส่วนแท้นะคะโอเค จบไปแล้วนะคะเรื่องชนิดของเศษส่วนนะคะนักเรียนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคุณครูด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ